เบิ่งกันสดๆเลยครับพ่อพี่น้องครับ ว่า สูตรคำนวณของเซียนเงียบนะครับ ว่าสิได้ตัวใดงวดวันที่17สิฮอดนี่ โอ้มาหลักเกียรติได้เนาะงวดนี้เนาะ แบ่งบนแบ่งล่างคือเก่าเลยเด้อครับ
มันแบ่งบนมันมาออกล่างนี่ไหม
บอกโอ้ เอาของเจ้าเปลี่ยนสั้นแต่ไหนให้บนออกล่างออกให้ล่างออกบนแต่ว่าปกติแล้วเขาก็ซื้อบนทั้งบนทั้งล่าง
คือว่างานให้ 92มันก็ออกล่างเนาะ
หันตัวเห็นบ่ซั่น
มันเป็นสันเลยอยากควบรถ
จักงวดแล้วที่ต่อกันมานี่คือหลายเดี๋ยวนี้เนาะ
มันสิไล่
ตั้งแต่ผมมาทายนี่เห็นว่ายังบ่พลาดเด้มันว่า
มันบ่ฟาด
งวด
เสียแต่มันออก83ก็ให้3839เนาะมันก็ออก 83ก็เข้าอยู่
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้อยู่ วันนี้เก้า
หนึ่ง
มันก็มาติดจังซี่บัดนี้
เติมเลยจ้ะค่ะเออ
หาเลขวิ่งมาใส่ด้วยบัดนี้
หาเลขวิ่งเอาหามาถอดออกมา
หาเลขวิ่งมาใส่ด้วยบัดนี้ อันนี้วิ่งโค้ง
งวดวันหนึ่งให้วิ่ง3กับ6บ่
วิ่ง 3 กับ9
ให้วิ่งหาเอาวิ่ง3กับ9เนาะ
หลุดกระดับดับ4บนหลับล่าง6กันเนี่ย
เข้า3
เข้า 3
เดี๋ยววิ่ง 3กับ9เขา3วิ่ง
เห็นบ่
นี่หลักฐาน
เข้า3 นะ
สี่บนดับ
มาทั้งล่างทั้งบนตัว
อืม
มาหลักร้อย
มาทั้งล่างทั้งบน
อืม
นี่เดดับสี่ล่าง ดับสี่บนดับล่างหกเนาะ
3มาทั้งล่างทั้งบนนะครับ9หลุดนะครับแต่ว่า
เก้า
เก้าหลุด
เพิ่นจะให้2ตัวเลขวิ่ง เลขดับนี่ดับอันซ่อนเนาะ
นับ
4กับ6
อืม
อันนี้มันออกเลยเหรอฮะ บน
บน6ตัวบ่ ทั้ง6 ตัวบ่
โอ้โอ้ออกตัวนี้เนาะเบิ่งมาเนี่ย
944308
มันจะดับตัวใดบน
ครับ นะครับเบิ่งกันไปพร้อมกันว่าเพิ่นสิหาเลขดับให้พร้อม แล้วก็เลขดับตัวเลขเป็นตัวเลขเด่นเลขดับเพิ่นก็สิมีให้ครับสำหรับมื้อนี้นะครับถือว่าต่องวด
30
เลยเลขออกแล้วได้เลยนะครับสำหรับตัวเลขของเซียนเงียบนะครับ
เนี่ยดับบน นี่จะดับติดบ่ติดแล้วบ่ เราเรียกวิ่งมาวิ่งตัวใดระบาดนี่
ครับ
อันนี้มันคือว่าดับมันสิ มันก็ติดหนึ่งไรแต่
ดับหนึ่งบ่ มันจังไหน
แม่นบ่ล่ะ โอ้บ่แม่น เรียกมา คนละภาคนะมันคนละภาคเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ ตัดดอก
ตัด72ออก
72 82
82ตัดออก
82 92
92ตัดออก
เหลือ1 2 3 4 5 6คู่พอตัวนี้
เหลือ6คู่
เหลือ6คู่
ค่อยตัดค่อยไปน้ำแล้วไอ้ต่อไปเขาก็สิได้มาตามต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ามัน
นี่ซุ่มนี่มันบ่เกี่ยวกับไฟเดี๋ยวบ่เกี่ยวกับนี่เลยวัน
แม่นบ่
ไม่เกี่ยวกับฝากสิ พี่ เกี่ยวกับปีที่วัน มันต้องมีฝากสองอีกเนาะ
มีภาคสอง
เอาได้บัดนี้จะจับคู่ให้เนาะ
ครับเอาจับคู่ไป
71ละบัด
71เม็ดแรกนะครับ
73
73
8กับ81
81
83
83
91
91
93
93
เท่านี้
โอ้ให้ว่า หลักนี่ก็คือมา7มา8มา9
มาจังสี่ แต่ว่าตัวมันบ่มีสองคือตัดถิ่มเลย
โอ้สองตายจริง
ๆตาย มันบ่มีเนาะ
ครับ
ก็เลยได้ตัดถิ่มมีเท่านี้
ครับ อันนี้เอาไป6ชุดจังกันเนาะ
ไว้6ชุดแต่ว่า ถ้ามันสิมามันคือมางวดหน้านี่นี่
ครับผม
วิ่งเก้าบ่
มันสิมา91รถนี่
โอ้คันมานี่คือตัวเด่นนี่คือ91เลย
ตัวนี้มันจะออกดีนะ เนี่ยตัวนี้เนี่ยมัน1กับ9มันต้องมา
โอ้คันสมมติว่าคัดตัวเด่นของมือนี่ก็คือ91เลย
91
แล้วในส่วนวิ่งนี่บ่นี่วิ่งนี่ที่วิ่งตัวใด
สิวิ่งเงิน วิ่งบนมันมี3อยู่เนี่ย
วิ่งบนมี3
ล่างมันมี1อยู่เนี่ย
ล่างมี1วิ่งบน3วิ่งล่าง1นะครับ
นี่ตัวนี้
ครับผม
มันต้องย่างอีก3ตัวเบิ่ง
ครับผม นี่ครับ
นี่ภาคนึงบ่พอเอาเลยนี่
ครับ
ภาคนี้มันมี0ดิ
ครับ
ภาคนี้มี0ตัวนี่
ให้ว่าส้นทั้งพี่มีเด็กเจ้าเขาผู้เดียวได้เดี๋ยวนี้
แม่นบ่
ว้ายบ่มีผู้ใดเขา มีจริง
ๆคือเก่งตัว
บ่แม่นแต่มีดอย่างเดียวมาฮอดเพชร ทั้งมีดทั้งเพชรมานำกัน อันนี้ก็เบื้องต้นเนาะ
เพราะว่าเกียรติกับเก่ามันมาน้ำกันมาจักตัวซ้ำ
ครับผมอันนี้คือเบื้องต้นเนาะ
ยังต้นเนี่ย
ป่าเนาะ เดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวอีกจัก 2-3 มื้อหรือ 3-4 มื้อเดี๋ยวแอดก็สิมาตามความแน่ชัดอีกที่หนึ่งคาเทียผู้สิไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนี่ยเนาะ ก็สิได้ตัวเลขแนวทางจากเซียนเงียบไป อันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดฟ้าวๆมื้อนี้แอดก็มาจับจูดวันถอดดีใจนำเพิ่น เลขเพิ่นก็เข้าเพิ่นก็ได้โชคได้ไส้อยู่ดอกก็ได้บ่หลาย พี่น้องก็โทรมาบอกว่าเอาเลขเซียนเงียบเข้าตัวนี้ไปทำไมแอดว่าซั่นไปตามเพิ่นแต่แม่ว่าซั่น
นี่ไปเฮ็ดให้หมู่เบิ่งตัดบ่เซานี่
ครับ ครับ
นี่เลยทั้งสิ้นตัวนี้เขาบ่ขายผู้ขายก็บ่เอาสนอก
ครับ
ซื้อแต่ตัวนี้เลย
0330เลย
นี่
ครับ
เพราะว่าเขาบ่อันเนาะ
โอ้ตัวเด่นเห็นว่า0330กับ 9339
<laughs> ตัวนี้
โอ้มีเลขสองหางเท่านี้มาเช้านี่เนาะเข้าพ่วง
พวกนั้นก็มาถึงรับกินสนอกเสี้ยนมันแดง
ครับ
<laughs> เบิ่งหน้าโซร้อนแล้ว
ครับ
ในเท่านี้เดียว
ครับเอา ชัดเจนครับ สำหรับงวดนี้ก็ได้
นี่เสี้ยนเนื้อเขียนไว้เลยที่เรียกออกแปดด้วยสมมติที่
ครับ
มันมีล่างแปดสนอก
ครับ
บนมันรับรองสนอก นี่
เขาตามสถิติคือเขา
ตามสถิติ
ครับ
นี่ละแล้วจังสี่ละ
ครับผม
นี่
เอาเบิ่งใกล้ๆเนาะบัดนี้เด้อบัดนี้ก็สิขออนุญาตสรุปเด้อพ่อพี่น้องครับ เอาขาดจิ้มรถทั้งนั้น
นั่น เสี้ยนเรียกเบิ่งง่าย
<laughs> เอาวันนี้ก็สิขออนุญาตสรุปเด้อ
83
83
91
91
93
93
เท่านี้
โอ้ให้ว่า หลักนี่ก็คือมา7มา8มา9
มาจังสี่ แต่ว่าตัวมันบ่มีสองคือตัดถิ่มเลย
โอ้สองไตจริงๆ
ไก่ มันบ่มีเนาะ
ครับ
ก็เลยได้ตัดถิ่มมีเท่านี้
ครับ อันนี้เอาไป6ชุดทั้งกันเนาะ
ไว้หกสุดแต่ว่า
ครับผม
ถ้ามันสิมามันคือมางวดหน้านี่นี่
ครับผม
วิ่งเก้าอะพ่อ
มันสิมา91รถนี่
โอ้ขันมานี่คือตัวเด่นนี่คือ91เลย
คือตัวนี้มันจะออกดีนะ <laughs> เนี่ยตัวนี้เนี่ยมัน1กับ9มันต้องมานะ
โอ้คันสมมติว่าคัดตัวเด่นของมือนี่ก็คือ91เลย
91
แล้วในส่วนวิ่งนี่บ่นี่วิ่งนี่ที่วิ่งตัวใด
นี่ สิวิ่งเงิน วิ่งบน มันมี3อยู่เนี่ย
วิ่งบนมี3
ล่างมันมี1อยู่เนี่ย
ล่างมี1วิ่งบน3วิ่งล่าง1นะครับ
นี่ นี่ตัวนี้ฮะ
ครับผม
มันต้องย่างอีก3ตัวเบิ่ง
ครับผม นี่ครับ
นี่ภาคนึงบ่พอเอาเลยนี่
ครับ
ภาคนี้มันมีศูนย์ดิ
ครับ เอาแน่นอน
<laughs> ภาคนี้มีศูนย์แล้วนี่
ให้ว่าส้นทั้งพี่มีเด็กเจ้าเขาผู้เดียวได้เดี๋ยวนี้
แม่นบ่
ว้ายบ่มีผู้ใดเขา
<laughs>
มีจริงๆบ่แม่นแต่มีดอย่างเดียวมาฮอดเพชร
โอ้คือเก่งตัว เออ
ทั้งมีดทั้งเพชรมานำกัน อันนี้ก็เบื้องต้นเนาะ
เพราะว่าเกียรติกับเก่ามันมาน้ำกันมาจักตัวซ้ำ
ครับผมอันนี้คือเบื้องต้นเนาะ
เบื้องต้นเนี่ย
ป่าเนาะ เดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวอีกจัก 2-3 มื้อหรือ 3-4 มื้อเดี๋ยวแอดก็สิมาตามความแน่ชัดอีกที่หนึ่งคาเทียผู้สิไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนี่ยเนาะ ก็สิได้ตัวเลขแนวทางจากเซียนเงียบไป อันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดฟ้าวๆมื้อนี้แอดก็มาจับจูดวันถอดดีใจนำเพิ่น เลขเพิ่นก็เข้าเพิ่นก็ได้โชคได้ไส้อยู่ดอกก็ได้บ่หลาย พี่น้องก็โทรมาบอกว่าเอาเลขเซียนเงียบเข้าตัวนี้ไปทำไมแอดว่าซั่นไปตามเพิ่นแต่แม่ว่าซั่น
นี่ไปเฮ็ดให้หมู่เบิ่งตัดมื้อเช้านี่
ครับ ครับ
นี่เลยทั้งสิตัวนี้เขาบ่ขายผู้ขายก็บ่เอาซั่นดอก
ครับ
ซื้อแต่ตัวนี้เลย
0330เลย
นี่
ครับ
เพราะว่าเขาบ่อั้นเนาะ
โอ้ตัวเด่นเห็นว่า0330กับ 9339
นี่ ตัวนี้
โอ้มีเลขสองหางเท่านี้เมื่อเช้านี่เนาะเข้าพ่วง
ผู้นั้นก็มาถึงรับกินซั่นดอกเสี้ยนมันแดง
ครับ
<laughs> เบิ่งหน้าโซร้อนแล้ว
ครับ
ในเท่านี้เด้อ
ครับเอา ชัดเจนครับ สำหรับงวดนี้ก็ได้
นี่เสี้ยนเนื้อเขียนไว้เลยที่เลขออก8เด้อสมว่าดิ
ครับ
บ่มีล่าง8ซั่นดอก
ครับ
บนบ่รับรองซั่นดอก นี่
เขาตามสถิติคือเก่า
ตามสถิติ
ครับ
นี่ล่ะได้จังซี่ล่ะ
ครับผม
นี่
เอาเบิ่งใกล้ๆเนาะบัดนี้เด้อบัดนี้ก็สิขออนุญาตสรุปเด้อพ่อพี่น้องครับ เอาขาดจิ้มรถทั้งนั้น
นั่น เสี้ยนเรียกเบิ่งง่าย
เอาวันนี้ก็สิขออนุญาตสรุปเด้อพ่อพี่น้องครับสำหรับตัวเลข เซียนเงียบงวดวันที่17กุมภาพันธ์2565เด้อครับ ในส่วนของตัวเลขเซียนเงียบนะครับ เพิ่นก็ให้มามีเลขอยู่6ชุดนำกันครับก็มี71 73 81 83แล้วก็91 93นะครับ ในส่วนตัวเน้นพ่อแม่พี่น้องในส่วนตัวเน้นก็คือ ให้เน้น91นะครับให้เน้น91ตัวเดียวครับ ให้เน้น91ตัวเดียวก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางมั้งครับพ่อแม่พี่น้องครับในส่วนของตัวเลขเซียนเงียบกับบ่ ผิดหวังหรอกครับหลายงวดต่อมาแล้วนะครับ ท่านใดที่ติดตามแอดก็คือสิทราบดีนะครับว่าตัวเลขเซียนเงียบถือ มาตลอดนะครับซึ่งตัวเซียนเงียบเองก็เป็นคนเล่นหวยคือกันก็ถือตัวเพิ่นเองก็ถือครับ สำหรับเลขวิ่งเด้อสำหรับผู้มักวิ่งนะครับ เด่น3กับ1ครับ คันผู้ใดมีสูตรมีหยังก็ลองเอาไป วิเคราะห์ใส่กันเบิ่งในส่วนเลขเด่น3กับ1นี่ละเลขวิ่งนี่ละบ้านเฮาเอิ้นเลขวิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบการนำเสนอซ้ำนี้ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่มีความเคลื่อนไหวด้านตัวเลขเซียนเงียบก็สิเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สวัสดีครับ